ตอนนี้ก็ได้ทำการ ตากแล้วเรียบร้อย เอ้าพ่อ อันนี้ความจริงก็คือว่าตากแล้วสองอัน แต่มันแห้งแล้วนะคะ เพราะว่าลมโคตรแฮงอะค่ะ ลมมันแฮงหลายแล้วนี่ก็แห้ง อันนี้ผ้าใหญ่ อันนี้อันใหญ่ น่าสิโดนอยู่ก็สิแห้งเลยจ้ะ โคตรใหญ่เลยค่ะ ยาวไปฮอดข้างล่าง แต่ว่าความสูงข้างล่างกับข้างเทิงข้างหน้านี่น่าสิประมาณ 700 เมตรได้นะคะ เพราะมันยาวมากๆ หมายถึงข้างล่างเด้อค่ะ บ่แม่นผ้าใบ ผ้าใบนี่หนูว่าอ้อมเต็นท์หนูว่าน่าสิโลนึงได้ <laughs> หนูก็บ่รู้ว่าหนูประมาณบ่ถึงละ โอ้ย เดี๋ยวเราพาไป เบิ่งทางนาดีกว่า อันนี้เป็นนาเพิ่นนะคะ หนูบ่มีนา หนูมีแต่อยู่พุ้นล่ะ นาใหญ่ อยู่บ้านหว้าเฒ่านะคะ บ้านแม่หนูอยู่บ้านหว้าเฒ่า ตำบลภูแลนคา อำเภอบ้านข่าว จังหวัดชัยภูมิเด้อจ้ะ บ้านแม่หนู อันนี้ก็เป็นนาเพิ่น อันนี้ก็อีเป็นทางทุ่งนานะคะ มันก็สิแบบ สามารถขี่เข้าไปภายในหมู่บ้านได้เลยนะคะ หมู่บ้านช่อระกาเด้อจ้ะ ก็เลาะไปได้คือกัน แต่ทางนี้ไปปึ๊บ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  ปู้นล่ะ โอ้ อยู่แถวนี้เพิ่นเฮ็ดบ้านแล้วตัวนี้ หนูบ่ได้ขี่มาโดน บ้านเพิ่นเฮ็ดบ้านแล้วนะคะ เห็นบ่ เฮ็ดบ้านแล้ว เฮ้ย หมาไผนี่ เฮ้ย เฮ้ย ไปดีกว่าค่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นน้ำหมดเลยเด้อค่ะ บ่แม่นทุ่งหญ้า บ่แม่นทุ่งนาเด้อค่ะพ่อ อันนี้คือน้ำหมดเลย ผู้ใดย่างลงไปนี่เรียบร้อยค่ะ <laughs> โอ้ มันเป็นน้ำแล้ว อันนี้มันเป็นหญ้าอิหยังบ่รู้ หญ้าติ หญ้าเกิดเลยเห็นบ่ โอ้ย ย่างลงไปพลาดนี่จมเลยเด้อค่ะ น้ำลึกมากๆ เลย บ่แม่นน้ำตื้นๆ ค่ะ น้ำลึกเลยล่ะ อันนี้หมาผู้ใดนี่ มาอยู่นำหมาหนู โอ้ รถหยังน้อเนี่ย บรรยากาศดีหลายค่ะ อยากมีเถียงนาน้อยอยู่นี่จักอัน เนี่ยอยู่บ้านหนูช่วงนี้ก็ ฝนโปรย ลงเม็ดสองเม็ด แต่หากลงเบิดมื้อเลยค่ะมื้อนี้ ทองแดงเอาผู้ใดมาเนี่ย โอ้ นี่ต้นหยังคะนี่ ต้นเหม็นบ่นี่ อันบ่ ก็บ่รู้คือกัน ต้นอะหยังนี่ อันนี้ก็ต้นไผ่ โอ้ย โอ้ย ได้ปูหนู นี่แหละค่ะ ที่หนูว่า ปูคนที่น้าอยู่ข้างบ้านหนูไหมคะ เป็นผัวของพี่สาวย่าหนู เออ ประกาศท้ายแล้ว <laughs> ว่าเบิ่งพ่อหนูเฮ็ดไว้ พูดละ โอ้ยค่ะ <laughs> ปู่บอกว่าพาหมาออกมาเล่นน้ำนะ <laughs> เห็นแต่ข้างหลังค่ะ เพิ่นให้ถ่ายข้างหน้า โอ้ย บรรยากาศดีหลาย โอ้ นี่เด้ที่หนูว่า อันนี้ก็สิเป็นนาเพิ่น สารวัตรอะ อ๋อ อันนี้เป็นร้าน อันนี้เป็นร้านของถม อันนี้ร้านของถมค่ะ นี่ อันนี้เป็นวัดนี่ ใช่ปะ นี่ อันนี้เป็นวัดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในหมู่บ้านนะคะ นี่ทางก็ขี่ของหมู่บ้านได้เลยค่ะ ทางนี้ มันมารีวิว นี่แหละค่ะ เฮ็ดเริ่มแรกก็อีรีวิวบ้าน บัดนี้ก็เบิดแนวอีถ่ายแล้วบัดนี้ค่ะ <laughs> ช่วงนี้ก็อีขยันถ่ายคลิป ขยันลงให้ผู้พ่อแม่แม่ได้เบิ่งเด้อค่ะ ยังไม่ขาดตอน นี่แหละ จนก็ยี่ห้อวันที่ 28 พุ้นละค่ะ 28 เฮาก็สิเดินทางเข้าโดมแล้ว ตอนนี้ก็สิไปอยู่ยาวเลยค่ะ หนูสิบ่กลับแล้วบ้าน สิไปอยู่พุ้นยาวเลย มันก็บ่แน่ใจ กะรอบนี้ไปก็น่าสิ อิหยังนี่ อ๋อ เบ็ด เบ็ดค่ะ ตกใจ หนูนึกว่าตัวอิหยัง รอบนี้ไปก็สิได้ไปอยู่ในโดมนะคะ แล้วก็เป็นศิลปินน้อยผู้เดียวที่ได้อยู่ <laughs> ผึ้ง ไอพี่ผึ้ง นี่ เวลาอยู่หอเบิดนะคะ ใช่แล้วค่ะ ยามว่างจะออกไปเล่นนำกัน บ่ยาก อยู่ได้เบิดละค่ะ เราก็ต้องประหยัดก่อน โอ้โห มื้อนี้หนูตื่นมาแล้วเจ็บคอหลาย จักเป็นหยังค่ะ เจ็บอีหลีคอก็ได้ โอ้ คือชมวิวดีแท้ล่ะพ่อใหญ่ พ่อตุ๋ย ถ่ายก่อน ตลกแท้ว่ะ เบิ่งลาวยืนค่ะ นี่ล่ะ เฮาตากผ้าใบจักหน่อยแล้วก็อีกลับบ้านค่ะ หนูไปอาบน้ำ โอ้โห หมาซุมน้อยๆ นี่มักกระโดดใส่ผู้อื่น นิสัยบ่ดีหลาย ตึงตึงตึง หยุด ก็ประมาณนี้แหละค่ะ มาเยี่ยมชมบ้าน จะมาหาหนูก็มาได้เด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ เด้อค่ะ มาหากันได้เด้อ ยินดีต้อนรับพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนนะคะ เนี่ย บ่ายโมง หนูย่างกลับบ้านก่อนก็ได้ เออ หนูย่างกลับบ้านก่อน ไปอาบน้ำก่อนพ่อเด้อจ้ะ ไป โอ้ย ไหนได้บ้านหนู นั่นแหละค่ะ บ้านหนู หลังคาสีแดงสีฟ้า หนูย่างกลับบ้านก่อนพ่อ บ่ไกลค่ะ บ่ไกล ประมาณ 300 เมตรนะคะ 300 เมตร บ่ไกลปานใด นี่เวลาถ่ายวิวจากบ้านหนูมา แล้วก็ถ่ายมาสิหม่องนี้ ต้นไม้หม่องนี้บัง บ่คือสิงามหลาย อิหยังนี่ ดอกหญ้าติ หรือว่าดอกข้าว ขึ้นรวงแล้วแม่นบ่ หนู คือดอกหญ้าค่ะพ่อแม่ มันดอกไฟเป็นรวงหยังจักอย่าง รวงข้าวติ จักล่ะค่ะ หนูก็บ่รู้ อันนั้นที่ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะคะ ไม่ไกลค่ะ <laughs> บอกปานไกลเนาะ เดินทางกลับบ้านมาติ นั่นแหละค่ะ ขออนุญาตปิดคลิปนะคะ ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ ที่เข้ามารับชม และขอบพระคุณทุกการรับชมที่ดูจนจบคลิปด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกผู้ติดตามพร้อมด้วยค่ะพ่อๆ แม่ๆ ตอนนี้ผู้ติดตามค่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ